สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับสู่ช่องเต๋าฟอร์ด Channal นะครับวันนี้เต๋าจะพามาชมรถรุ่นสปอร์ตนะครับแต่งหน้าเป็นรุ่น Raptor นะเดี๋ยวมาดูกันว่าแต่งโหดแบบนี้แต่งอะไรกันบ้างมาชมกันมาบอกราคารถกันก่อนนะครับ สปอร์ตเกียร์ออโต้ขับสองนะครับราคา เก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะครับเครื่องยนต์ สองพัน นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร แล้วก็ตกแต่งแปลงหน้าเป็น Raptor วี หก เรียบร้อยไปแล้วนะครับ เปลี่ยนทั้งตัวกระจังหน้าตัวนี้ครับ เป็นเซตเดียวกันนะครับ เป็นตัว FORD ใหญ่ๆนะครับ เหมือนตรงรุ่น Raptor วี หก เลยนะครับ มาพร้อมกระจังรังผึ้งนะครับ ตัวนี้ก็จะทำให้ตัวรถเนี่ยดูดุดันมากยิ่งขึ้น แล้วพร้อมกับระบายอากาศได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ด้านบนครับเป็นไฟ mini light สามจุดนะ ตัวนี้จะเป็นไฟแสงสีส้มด้วยกันนะครับตัวกระจังหน้าถ้าเป็นตรงรุ่นรถเดิมเนี่ยเขาจะไม่มีไฟตัวนี้มาให้นะครับ ถ้าเป็นชุดแต่งก็สามารถเสริมไฟตัวนี้ได้เลยนะครับชายกันชนด้านล่างครับตัวนี้ชุดเซ็ตเป็น Raptor ทั้งหมดนะครับเป็นสีดำด้านนะครับมาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี นะครับแล้วก็ตัวคางด้านล่างตรงนี้จะทำเป็นสีดำนะครับจริงๆเนี่ยมันจะมีสองสีนะครับลูกค้าสามารถเลือกเป็นสีบรอนซ์ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นสีดำแบบนี้ก็สามารถเลือกได้สองแบบครับห่วงลากจูงมีมาให้สองห่วงนะครับแล้วก็ตัวนี้สามารถลากได้ถึง สามจุดห้า ตันกันเลยทีเดียวนะครับในรุ่นของสปอร์ตเนี่ยเป็นรุ่นเริ่มต้นที่ได้ห่วงมาสองห่วงนะครับในส่วนของด้านบนนะครับตัวนี้ก็จะเป็นลายเหมือนตัวรังผึ้งนั่นเองนะครับเว้นตรงกลางไว้ให้ flow ลมเข้าสู่ตัวกรองอากาศนั่นเองนะครับมาดูในโซนของไฟหน้ากันบ้างนะครับ ตัวไฟหน้ารุ่นนี้นะครับเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะครับเป็นไฟแสงสีขาวแล้วก็ปรับเปิดปิดออโต้ในตอนกลางวันได้ด้วยนะครับมาพร้อมกับตัวไฟ Daylight เป็นตัว C-Clamp นะครับลักษณะตัวนี้นะฮะตัวนี้ก็จะให้มากันในรุ่นของ Sport นะครับเริ่มตั้งแต่รุ่น เอ็กซ์ แอล เอส แล้วด้วยนะครับเสริมเพิ่มเติมเป็นตัวครอบไฟสีดำด้านนะครับก็จะทำให้ไฟเนี่ยดุดันคมมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับมาตัวคิ้วล้อกันบ้างนะฮะในส่วนของด้านหน้าเนี่ยเป็นชุดชายกันชนนะครับแต่ตัวข้างๆเนี่ยซุ้มล้อเนี่ยจะเป็นตัวตรงรุ่นนะครับตัวนี้เขาเรียกว่าซุ้มล้อนะครับงาน Raptor นะครับมาพร้อมกับตัวขนาด ห้าจุดห้า นิ้วนะครับลายเส้นค่อนข้างคมดูดุมากๆแล้วก็จะมี texture นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวเซาะร่องนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยดุดันแล้วก็เหมือนตัว Raptor จริงๆด้วยนะครับในโซนของล้อแม็กกันบ้างนะครับตัวนี้ใส่ล้อแม็กลายดอกไม้นะครับขนาดขอบ ยี่สิบ นะครับตัวนี้ milling เป็นสีเงินนะครับก็จะให้ความแบบหรูหรา วี ไอ พี มากๆนะครับมาพร้อมกับยางตัวนี้ใส่เป็น Lenso Tire นะครับ Road Terrain อาร์ ที ศูนย์เจ็ด นะครับขนาด สองเจ็ดห้า ห้าห้า ยี่สิบ นะครับตัวนี้ก็สามารถขับบนทางเรียบเนี่ยเสียงนุ่มแน่นอนเสียงเงียบแน่นอนนะครับแล้วในโซนของอาขอบตัวยางเนี่ยก็จะทำให้ดูดุดันมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับและในส่วนของอายางเนี่ยนะครับก็จะเป็นยางที่แบบขนาดกลางๆนั่นเองนะครับในโซนของด้านข้างครับตัวนี้นะครับกระจกมองข้างจะเป็นสีดำเงานะจากเดิมเนี่ยเขาจะเป็นสีเทากาไฟนะครับมาพร้อมกับตัวปรับไฟฟ้านะครับ ที่ตัวกระจกเนี่ยเขาจะมีไฟมาด้วยนะครับและในโซนของด้านในนะครับตัวนี้มาพร้อมกับตัวระบบ smart keyless นะครับสามารถ tap ล็อกรถปลดล็อกรถได้มีเบ้ารองมือติดตั้งมาให้พร้อมเลยนะครับ บันไดเหยียบด้านข้างครับเป็นบันไดเหยียบสีดำด้านนะครับพร้อมกับตัวเซาะร่องกันลื่นแบบนี้มาให้จากโรงงานนะครับด้านบนนี้ก็ติดฟิล์มนะครับหกสิบรอบคันให้ลูกค้านี้สามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ได้นะครับคิ้วกันศาสตร์มีมาให้ครบเลยนะครับในส่วนของตัวสปอร์ตเนี่ยไม่มีราวหลังคานะสามารถเพิ่มเติมได้ roll bar ก็สามารถเพิ่มเติมได้แต่อันนี้ลูกค้าเน้นแบบทรง Raptor นะครับก็จะไม่ได้ใส่ roll bar แล้วก็ราวหลังคานั่นเองนะครับติดสติกเกอร์นะครับ Raptor เข้าไปนะครับมาพร้อมกับสีเนี่ยจะเป็นสีแดงนะครับตัดขอบสีขาวสวยมากๆนะครับบันไดเหยียบด้านข้างมีมาให้ครับจะเหมือนบันไดข้างเลยจะมีตัวเซาะร่องแล้วก็กันลื่นด้วยนะครับอัปเกรดไฟท้ายนะครับตัวนี้เป็นไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี นะครับตัวนี้ก็ไฟเลี้ยวไฟถอยแล้วก็ไฟตัว E เนี่ยเขาจะเป็นแบบ Full แอล อี ดี ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ครอบดำไปด้วยตัวครอบไฟท้ายนั่นเองนะครับฝาท้ายนี้ก็เพิ่มเติมเข้าไปเป็นชุดแต่งนะครับเป็นตัวครอบ FORD นะครับตัวนี้ลูกค้าทำเป็นสีดำด้านทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็เว้าโลโก้ตรงกลางนะครับมีกล้องถอยมาให้ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับไฟเบรกอยู่ด้านบนครับมือจับกันรอยมาให้เรียบร้อยนะครับในโซนของด้านล่างเนี่ยอันนี้ลูกค้าดีไซน์ก็คือ wrap ตัวนี้เข้าไป นะครับสีเดิมจากโรงงานเนี่ยเขาจะเป็นสีเดียวกับ Wildtrak ก็คือสีเทากาไฟนะฮะอันนี้ก็ wrap ดำทั้งหมดเลยนะครับก็อยากให้ดูโดดเด่นนะครับบันไดก็เป็น step สองชั้นด้านบนด้านล่างเป็นตัวกันลื่นมีไฟส่องป้ายทะเบียนมาให้เรียบร้อยเดี๋ยวไปดูด้านในกันหน่อยนะครับไป นะครับเปิดประตูเข้ามาเนี่ยคุมโทนด้วยสีดำครับเปิดเข้ามาเนี่ยพวงมาลัยเป็นแบบไฟฟ้านะครับมีระบบ multifunction ปุ่มกดเนี่ยเขาสามารถใช้งานควบคุมหน้าจอขนาด แปด นิ้วเป็นเรือนไมล์ได้นะครับนี่ด้านบนด้านขวานะโซนของด้านซ้ายนะครับมีระบบ cruise control มาให้นะครับแล้วก็หน้าจอกลางเนี่ยเขาได้เป็นตัว สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับตัวนี้สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ปรับแอร์ก็ได้แล้วก็ปรับค่าต่างๆ ตัวรถได้จากหน้าจอนะครับโซนด้านล่างเนี่ยจะเป็นตัวแท่นชาร์จไร้สายมีมาให้หนึ่งแท่นครับพร้อมกับตัวปลั๊กเสียบเป็น ยู เอส บี แล้วก็ Type C รองรับ iPhone ได้ด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของงานเกียร์ครับเป็นเกียร์อัตโนมัติ หก speed นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบม้า สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร สามารถปรับมา เค เอ็ม เป็นตัวเกียร์ manual ได้นะครับแล้วก็คันนี้หุ้มไปด้วยเบาะหนังนะครับปักด้ายเป็นสีเทานะครับตัวนี้ยังเป็นตัว manual ปรับ manual อยู่แบบนี้นะครับเพราะว่าคันนี้เนี่ยนะครับจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วที่ที่เป็นตัว manual นะครับถ้าเป็นตัว Wildtrak เนี่ยเขาจะเป็นปรับไฟฟ้าทั้งหมดแต่ว่าสำหรับการปรับ manual หรือไฟฟ้ามันก็แล้วแต่การใช้งานของลูกค้านะครับผมใครสนใจนะครับติดต่อเข้ามาในช่อง YouTube ครับเต๋าฟอร์ด Channel นะครับหรือฝากนะครับเพจ Facebook ครับเต๋าฟอร์ดแต่งจัดเต็มนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะลิงก์ขึ้นลิงก์ด้านล่างไว้ให้นะครับเบอร์โทรครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า หนึ่ง แปด แปด สาม สอง สี่ ไลน์ ไอ ดี ครับเต๋าเอนโดล็อก add มาได้ครับใครอยากได้รายละเอียดโปรโมชั่นดีๆชุดแต่งหล่อๆแบบนี้จัดมาครับเดี๋ยวเจอกันวันรับรถวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนฝากรถหล่อๆไว้ด้วยสวัสดีครับ